อัสสลามุอะลัยกุมสวัสดีครับทุกคนมาดูครับ กันชนนี้เขาทำมาแล้วครับแต่ว่าเป็น ลอกครับเขาไม่ได้พ่นน้ำยาพลาสติกนะครับเราก็ มาแก้ใหม่ครับขูดทิ้งให้หมดนะครับแล้วก็พ่นน้ำยาพลาสติกนะครับ ดูครับ พ่นน้ำยาพลาสติกแล้วครับดูกันชนมันมีรอยนะครับ เพราะว่า ทำการลอกครับ พ่นน้ำยาพลาสติก เสร็จแล้วครับ เราก็มาผสมสีครับสีจริงเลยนะครับ สีจริงสีของมันเลยนะครับ ผสมใส่ทินเนอร์นะครับ คือเราจะทำเพิ่มไปในตัวนะครับ คือใส่ทินเนอร์ไม่ต้องเยอะนะครับ แต่ก็ให้เร็วหน่อยนิดนึงนะครับ เท่ากับสี80ทินเนอร์50ประมาณนี้นะครับแล้วก็ทุกครั้งจะพ่นสีก็ต้องกรองสีนะครับ <laughs> สูตรเด็ดของเราต้องกรองสีนะครับ คือทุกอู่เขากรองสีอยู่แล้วครับหลังจากกรองสีเสร็จแล้วก็มาพ่นนะครับ พ่นโรยๆนะครับ พ่นให้กลบ นะครับเพราะว่าเราหลังจากเราพ่นน้ำยาพลาสติกเราทิ้งประมาณ15นาทีนะครับแล้วก็เอาสีมาพ่นเลยนะครับ สีพ่นนะครับ เป็นสีจริงเลยนะครับ <laughs> ก็พ่นอยู่นะครับ แล้วก็มาโป๊เก็บรอยนะครับ กันชนมันมีรอยนิดรอยเบียกรอยอะไรนิดนึงนะครับ ไม่ได้นิดนึงหรอกเยอะนะครับ <laughs> เพราะว่าเป็นกันชนที่เขาทำสีมาแล้วครับ เราลอกทิ้งนะครับ ลอกถึงสีดำเลยนะครับเพราะว่าเขาพ่นมาไม่เกาะนะครับ จากนั้นเรามาโป๊นะครับ โป๊รอยนะครับ คือกันชน ไม่ใช่กันชนใหม่นะครับกันชนที่ ติดรถมาหรืออยู่แล้วนะครับ เขาไปทำที่ไหนไม่รู้แต่ว่าเขาไปพ่นสีแต่สีไม่เกาะนะครับเราเลยลอกทิ้งนะครับ ลอกทิ้งที่นี่ก็ต้องมาโป๊ใหม่นะครับ โป๊ใหม่ โป๊ใหม่แล้วก็ต้องขัดนะครับ <laughs> ขัดเสร็จ มาพ่นสีนะครับ พ่นสี ให้กลบนะครับ พ่นก็เหมือนที่เล่าให้ฟังตลอดนะครับ เล่าให้บอกที่ผมบอกตลอดนะครับ พ่นสีมาพ่นแลกเกอร์นะครับดูครับ มันก็ใส่แววนะครับ สีขาวก็แววได้นะครับถ้าพ่นถูกต้องนะครับ ฝาก เพื่อนๆที่ว่ากำลังมองหาอู่นะครับอู่บ้านๆของผมก็พอทำได้นะครับ ราคาประหยัดประหยัดนะครับ สวยสวย